สวัสดีค่ะนักเรียนจากคาบที่แล้วเนี่ยเราเรียนเรื่องวงกลมมาแล้วใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเรามาลองทบทวนเรื่องคอร์สและเส้นสัมผัสกันบ้าง โดยที่เราเนี่ยจะเรียนเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่ใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มด้วยจากโจทย์นะคะ อย่างเช่นข้อโจทย์เนี่ย ตัวอย่างโจทย์เนาะ ตัวอย่างโจทย์บอกว่าข้อนี้นี่บอกว่า วงกลมเนี่ย ให้จุด A เป็นจุด ให้จุด A นะคะ ให้จุด A เนี่ยเป็นจุดภายนอก จากจุด A ลากเส้นสัมผัส ลากเส้นสัมผัสจากจุด A เนี่ย สัมผัสกับ AB และสัมผัสกับ AC และสัมผัส วงกลม O ที่จุด B และจุด C นะคะ ตามลำดับ เดี๋ยวเราก็จะมาวาดรูปกันนะ โดยที่เขาบอกอีกว่าจงแสดงว่า AO เนี่ยแบ่งครึ่ง และตั้งฉาก กับ BC เดี๋ยวเราก็ต้องมาเรียนรู้ในเรื่องของอันนี้ด้วยใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเราลองมาดูก่อนว่าคอร์สและเส้นสัมผัสเนี่ยมันมีเนื้อหาเรื่องอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่น โดยที่เรื่องคอร์ดและเส้นสัมผัสที่มันสอดคล้องกับตัวนี้ก็ไม่มีทั้งเส้นสัมผัสใช่ไหมแล้วก็คอร์ด งั้นเดี๋ยวเรามาดูว่ามันมีเนื้อหาเรื่องอะไรบ้าง อย่างเช่นทบ1เนี่ยเขาบอกว่าให้จุด O เนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางนะคะ เดี๋ยวเราจะเอารูปมา เดี๋ยวมาดูว่ามันตรงกันหรือเปล่า ให้ A เนี่ยเป็นจุดภายนอกใช่ไหมและ A เนี่ยลากผ่าน AB และสัมผัสกับ AC ใช่ไหม แล้วก็วงกลม O เนี่ย ที่จุด B เดี๋ยวเรามาดูว่ามันตรงหรือเปล่าเนี่ย สัมผัสวงกลม O ที่จุด B และจุด C ถูกต้องตามลำดับ แล้วตรงแสดงว่า AB เนี่ยแบ่งครึ่งและตั้งฉากกับ BC L A O ใช่ไหมนี่คือ A O แสดงว่ารูปนี้ไม่ตรงใช่ไหม ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเรามา ดูของ มาดูกันว่าเรา มุมคอร์ดใช่ไหม เขาบอกว่ามุมที่คอร์ดเนี่ย มุมที่เกิดจากคอร์ด และเส้นสัมผัส แสดงว่ารูปนี้ใช้ไม่ได้ใช่ไหมงั้นเราต้อง มาเรียนรู้ในเรื่องของคอร์ดและเส้นสัมผัสก่อนเขาบอกว่าสัมผัส ที่จุดสัมผัสสัมผัสวงกลม ที่จุดสัมผัส จะมีขนาดเท่าไหร่ จากทบนะคะจะมีขนาดเท่ากับ ขนาดของมุม ในส่วนโค้ง ของวงกลมนะคะ ที่อยู่ตรงข้าม กับคอร์ด แล้วเราจะรู้ได้ไงโดยเราให้วงกลม O เนี่ย ให้วงกลมเนี่ยมี O เป็นจุดศูนย์กลางใช่ไหมก็จะมีทั้ง O และก็รัศมีใช่ไหมรัศมีคือ R และมี P เนี่ยอยู่ มี P เนี่ยอยู่บนวงกลม ใช่ไหมคะแล้วมีเส้นโค้ง AB อ๋อไม่ใช่เส้นโค้งสิขอโทษนะคะมีเส้นตรง AB เนี่ยลากผ่านใช่ไหม สัมผัสที่จุด P สัมผัสที่จุด P ก็คือให้ AB เนี่ยลากผ่านและสัมผัสที่จุด P ใช่ไหมคะก็จะเป็น AB เส้นตรงนะเส้นตรงก็จะมีลูกศรสัมผัสที่จุด P และจะต้องสร้างเส้นตรง L เนี่ยแล้วก็จะต้อง สร้างเส้นตรง L ลากผ่าน อะไรเอ่ยลากผ่านจุดศูนย์กลาง ลากผ่านจุดกลางนะคะ ลากผ่านจุดศูนย์กลางจุดศูนย์กลางของเราคืออะไรเอ่ยก็คือ O ใช่ไหมให้เนี่ยลากผ่าน จุดศูนย์กลางและจุด P จะต้อง มีอีกส่วนที่ผ่านจุด S ไม่ใช่สิมีอีกส่วนเอาใช่ถูกต้องมีอีกส่วน ก็คืออะไรเอ่ยก็จะมีอีกส่วนเนี่ยที่ผ่าน วงกลม ที่จุด S โดยจากทฤษฎีเนี่ยคะ มุมภายในของวงกลมเนี่ยเท่าไหร่เอ่ยมุมภายในของวงกลมก็จะเท่ากับ มุมภายในของวงกลมเท่ากับ90ใช่ไหมคะก็จะมีว่า SOP เท่ากับ90ใช่ไหม S ของเราอยู่ตรงไหนเลย S ของเราจะอยู่ตรงไหนเอ่ยคะ จากที่เราเห็นในนี้ใช่ไหม ก็จะมี 90 ใช่ไหมคะ ถูกต้อง S ของเรา ก็จะมีค่า SOP แล้วเราต้องหาก่อนนะ SOP อยู่ตรงไหน SOP เนี่ยก็คือตัด ที่จุด P ใช่ไหม เขาบอกว่าอะไรเอ่ย จุด P เนี่ยเป็นตัดอีกส่วนหนึ่ง ของวงกลม S จุด P เนี่ยจะตัดอีกส่วนหนึ่งของวงกลม S ใช่เหรอ ว่าไม่ใช่นะคะSOP เราต้องหา SOP SO เขาบอกว่า S เนี่ยเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ P เนี่ยเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ผ่านวงกลมที่จุด S อ๋อแสดงว่าตรงนี้สิใช่ไหม เพราะว่าผ่านวงกลมด้วยแล้วก็ผ่านที่จุด S แสดงว่ามันก็ต้องมีขนาดเท่ากับ ไม่ใช่สิ เพราะเขาบอกว่า SOP งั้นแสดงว่า S ตรงนี้ก็ต้องตั้งมุมการ SOP มีค่าเท่ากับ 90 ใช่ไหมคะ ดังนั้นอะไรเอ่ย OSP บวก อะไรเอ่ย OPS ใช่ไหม ไม่ใช่สิ มันจะเป็นอะไรเอ่ย O ไม่ใช่สิ POS ใช่ไหมคะ บวก SOP ก็จะมีค่าเท่ากับ 180 ใช่ไหม SOP เท่ากับ 180 ดังนั้น OPS ใช่เหรอ อ๋อ ไม่ใช่สิ เพราะว่าเราจะดูที่ตรงนี้ใช่ไหม ก็จะได้ว่า OPS บวก OSP ก็จะเท่ากับ 90 ใช่ไหมคะ ถูกต้อง งั้นก็จะเห็นว่าจากทฤษฎีเนี่ย บทจากทฤษฎีบทนะคะ มุมในส่วนโค้ง ก็จะมี ส่วนเดียวกันที่มีขนาดเท่ากันใช่ไหมคะ เท่ากันก็คือ 90 ดังนั้น OSP เท่ากับ ORP ใช่ไหมคะ ก็จะทำให้ ORP บวก OPS เท่ากับ 90 นั่นเอง ก็จะเห็นว่าจากที่เส้นตรง L เนี่ยผ่านของ AB ใช่ไหม ก็จะเห็นว่า OPA เนี่ยเท่ากับ 90 เหมือนกัน ก็จะเห็นว่าจะมีสมบัติการถ่ายทอดใช่ไหมคะ ดังนั้นก็จะเห็นว่า ORP บวก OPS เท่ากับ OPQ บวก APG ดังนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นได้เลยว่าสรุปได้เลยนะคะว่า OPS เท่ากับ OPQ ตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะ ก็ขอให้นักเรียนไปทำข้อนี้เป็นการบ้านนะ แล้วก็เดี๋ยวคาบหน้าเราก็จะมาเจอกันนะคะ ขอให้ทุกคนตั้งใจนะคะ แล้วก็ครูรู้ว่าทุกคนเนี่ยมีความสามารถก็แสดงความสามารถของตนเองออกมานะคะ ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจฟัง